ไปถึงรถที่เห็นว่าเป็น Fuel Cell Bus นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเป็นการเดินทางจากห้องนี้ไปสู่สนามทดสอบด้วยนะครับ
เราก็ไม่มีคนส่งรถเข็นให้หญิงลำบาก
คนแล้วคนแล้ว
เพื่อความปลอดภัยนะครับยังไงเนี่ยอยากจะรบกวน ทุกท่านนะครับช่วยจับราวอันนี้ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าการเข้าไปใน
10 กว่านี่ก็30
はい、家族お願いします。
สวยสวยสวย
น่ารักจังเลยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นกันจริงๆด้วย
มาทั้งแก๊งเลยเนี่ยญี่ปุ่น
นึกว่าโบกกลับ
ใช้พลังงานจาก Hydrogen นะครับในการขับเคลื่อน Hydrogen เข้าไป Hydrogen เนี่ยจะไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัว drive มอเตอร์นะครับให้รถคันนี้มันวิ่งได้ นะครับผมซึ่งข้อดีของมันเนี่ยคือจะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือ รถคันนี้เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 100%เลยนะครับ คือไม่ปล่อยมลภาวะใดๆเลยนะครับ ผมก็ ปล่อยเพียงแค่น้ำอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกข้อนึงเนี่ยคือ อย่างที่บอกไปนะครับรถคันนี้เนี่ยดีไซน์มาเพื่อให้ตอบสนองตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับผู้สูงอายุหรือว่า ผู้โดยสารที่เป็นวีลแชร์นะครับ ผมก็ ตรงกลางตรงนี้เนี่ยเราจะมีพื้นที่ที่สามารถ adjustable ได้นะครับ มีตัวล็อกสำหรับล็อกวีลแชร์นะครับให้ safety นะครับต่อการเดินทางของเขาอะนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มี luggage มี suitcase ที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับให้เขาได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ คร่าวๆครับผม information คร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวมา
แค่ว่า Hydrogen มันรั่วปุ๊บเนี่ย ระบบมันจะทำการปล่อย Hydrogen ทั้งหมดเลย รีบปล่อยออกให้หมด ครับผมและการที่มันตรงนี้ เวลา Hydrogen ล้อคันไหนข้างหน้า
ตัดหน้าเลยครับพี่
ตัวนะ ดูอยู่ดูอยู่
โอเคโอเค
หลังจากที่ได้มีโอกาสได้มาลอง สัมผัสรถในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการโชว์เรื่องของระบบ Fuel Cell นั่นก็คือ Hydrogen มาขับเคลื่อน มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่ง มีทั้งเป็นส่วนที่เป็นรถ truck คันใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็ จะเป็นรถ เขาเรียกอะไรเหมือนกับรถบรรทุกเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนในรถแอร์อันเล็กสุดเลยเนี่ยยังเป็นการเรื่องของบอกให้รู้ว่าเครื่องยนต์ขนาดเล็กยังไงก็ยังสร้างมลภาวะน้อยกว่านะครับ ซึ่งถ้าที่ลองดูเนี่ยในสนามแล้วเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าระบบที่เป็นไฟฟ้าเองอ่ะให้กำลังที่อย่างต่อเนื่องนะครับ smooth มากกว่า แล้วก็มีกำลังที่ มากกว่าและไปได้ไกลกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องปรับในอนาคตก็คือว่าเราพร้อมแล้วหรือยังกับการที่จะปรับเปลี่ยนจากการใช้เชื้อเพลิงแบบ ทั่วๆไป มาเป็นแบบ Hydrogen นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันยังมีสถานีจ่าย Hydrogen เพียงที่เดียวก็คือที่พัทยานะครับ เราก็คงลองรอดูต่อไปว่า อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ไม่คุ้นเลยใช่ไหมนี่แท็กซี่เนี่ยตัวนี้คือนำเข้ามาโดยเฉพาะเลยเพื่อจะมาโชว์ในงานนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับ จุดเด่นของเขาก็เรื่องความกว้างขวางและความเป็นอเนกประสงค์นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกต่อ
NGV ใช่ไหม
LPG ครับ
LPG เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ไอ้รถสีน้ำเงินอ่ะนะหรือเหมือนกันเลย
LPG ครับ LPG ครับ
จำไม่ได้
NG
คำว่า NGV คือใช้แก๊ส CNG ใช่
แต่ CNG เองที่นู่นก็ไม่ work
CNG ไม่ work ครับเติมไม่ได้ด้วยครับ
เพราะ ว่าขนาดถังมันจะต้องมีความ
ใช่ LPG ที่นู่นเขา รถที่ใช้ LPG ที่ญี่ปุ่นคือรถแท็กซี่เท่านั้นด้วย
พอรถญี่ปุ่นถึงจะใช้ได้
เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมดีกว่าก็ใช้กันเขามีปั๊มกันในสากลอะไรประมาณนี้
โอเค
ส่วนวิธีเติมก็
ด้านข้างเหมือนกัน
นี่มาตรงนี้ ให้ดูอะโช
เอาดึงจากด้านในอ่ะ
ใช่ครับมีช่องแอบไว้อยู่อะโชออกมา
LPG 42 ลิตร
42 ลิตรครับ
ครับผมแล้ว 42 ลิตรได้วิ่งไกลขนาดไหนครับเสร็จแล้ว
ถ้าต่ำสุดคือแบบแย่สุดๆเลยนะ 420 อันนี้การันตี แต่ถ้าตามหนังสือถ้าตามเลขอะไรเงี้ย 17 โลลิตร
17 กิโลลิตรเป็นเพราะว่าเราใช้เครื่อง 1,500
เป็นเพราะเพิ่ม1,500และไฮบริดด้วย
หรือเปล่า โอเคเป็นเพราะว่ามีไฮบริดด้วยไม่ใช่
ใช่
1,500 เฉยๆ
ใช่ ถ้าพูดให้แบบเทคนิคมากๆเลย
ครับผม
เวลาที่ test ชนเนี่ยระยะมันยกลงไป
ระยะมันสั้น
ปกติแล้วเราจะเผื่อระยะตรงนี้ไว้อะให้ทำตัวเหมือนสปริง คือเวลาชนไปปุ๊บก็จะหด
อ๋อให้มันซับแรงส่วนหนึ่ง
ใช่ ซึ่งการที่มีแท้งโดนัทวางอย่างเงี้ย มันชนปุ๊บมันชนโดนัทเลยซึ่งเป็นของแข็ง มันทำให้แรงเหมือนที่วิ่งชนกำแพงแทนที่จะวิ่งชนฟูก
อ่า
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าด้วยเหตุผล safety แล้วมันเป็นแรงของแรงดันสูงด้วย เราเลยทำเป็นทางแบบนี้ ครับผม
เป็นเพราะว่าไอ้หลุมยางอะไหล่ที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันใช้พื้นเต็มพื้นที่เต็มไม่มีที่ข้างหลังให้ระยะปะทะเลย
ใช่ไม่งั้นเราก็ต้องทำอย่างนี้เราก็ทำยุ่ยตัวเองมันก็ไม่ค่อย
อ่า
work เท่าไหร่ ครับใช่ถ้าจากโรงงานเราก็ต้องคิดในส่วนนั้นด้วย
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือเติมแต่แก๊สอย่างเดียวไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
ใช่ แก๊สล้วนครับ ไม่เหลือนะ
แล้วข้างหลังนี่เขา ใส่กระเป๋าได้2ใบใช่ไหมครับเมื่อกี้
สามครับ
3ใบแหมใจร้ายจริงๆ
ไม่เป็นไร ยกกี่รอบก็ได้
3ใบ
30 นิ้ว
อ่า
28 นิ้ว
อืม
carry on
โอเค
โอเคนี่ครับ
จบ
ถ้าปิดจะมีคำว่าอยู่ไทยแท็กซี่เดี๋ยวผมให้ไทยเป็นที่เป็นหมดเลย Sorry?
เอาเป็นว่านะถ้านึกง่ายๆเลยถ้าเกิดว่า เอา body นี้เข้ามาไม่ได้เนี่ยถ้าโคโรล่าเนี่ยเอาติสนะ ใส่นี่มาเนี่ยน่าจะดีเพราะว่าประหยัดพลังงานแล้วก็แถมมลพิษต่ำด้วย 1,500 นะเนี่ย 1,500 1,500มีมอเตอร์มาช่วย แล้ว 1,500 ตัวนี้บริโภค LPG เกี่ยวกับ
อันนี้เป็น K-Van ของญี่ปุ่นค่ะ
เคแวนของญี่ปุ่น
ใช่จริงๆแล้วมีกว่า 60 ปีแล้วค่ะคันนี้เป็น
ครับผม
generation ล่าสุดที่
gen ล่าสุด
gen ล่าสุด gen ที่ 11
gen ที่
ค่ะ
11 นะครับ
เพิ่งออกมาเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา
ชื่อเขาคือ
ไฮเจ็ต
ไฮเจนนะครับ
ไฮเจ็ต
ไฮเจใช่ไหมฮะไฮเจโอเค หลายคนคงพอรู้จักแล้วครับ เพราะว่ามีกลุ่มเกมมาร์เก็ตที่เอาเข้ามาขายอยู่พอสมควรอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ย ตรงนี้คือมาโชว์เรื่องของเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็มลภาวะต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเครื่องยนต์คันนี้เป็น 660 ซีซีค่ะก็มลภาวะต่ำค่ะก็ยังใช้น้ำมันอยู่แต่ว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นกำลังจะมีขายตัวไฟฟ้าค่ะ
ในอนาคตจะเป็นไฟฟ้าในญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ค่ะที่ญี่ปุ่นมีค่ะ
ครับเรื่องของความอเนกประสงค์แน่นอนอยู่แล้วว่ารถทรงเรียกทรงกล่องใช่ไหมครับ
แน่นอน ทรงกล่องค่ะ
ทรงกล่องเนี่ยก็ใช้ความอเนกประสงค์พอสมควรแล้วก็ ในครั้งนี้เนี่ยก็คือมาแล้ว เราไม่เน้นว่าเป็นการขายโดย สายใดสายหนึ่งนะครับ ก็คือว่าความจุเนี่ยสังเกตดูเข้ามาดูใกล้ๆกันใกล้ๆกัน ว่า เขาจุกล่องได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะขนได้ประมาณ1กล่องใช่ไหมคะแต่คันนี้ได้ถึง25กล่องค่ะก็คือถ้าเทียบเป็นจำนวนลิตรก็คือ 2,250 ลิตรค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จะเห็นตรงนี้เป็นพับเรียบมีเบาะอยู่นะคะ
อ๋อจริงๆคือเขาเองเขาก็เป็นรถแบบมีที่นั่ง
จริงๆมีเบาะ ที่ ญี่ปุ่นมีที่นั่งด้วยแล้วก็ขนของด้วยได้ค่ะคันนี้ก็เอาพับเบาะไปก็จะเป็นเรียบเลย
ครับผม แล้วก็ยังเป็นเรื่องของการโดยสารแบบครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็คือมี4ที่นั่งค่ะที่ถ้าที่ญี่ปุ่นมี4ที่นั่ง
ครับอันนี้อาจจะไม่สะดวกในการที่จะพับเบาะกลางลงมาเพราะว่าของเยอะมากนะครับ อันนี้เขาเรียกของดีมีมาโชว์นะครับ ก็ ทาง Toyota เองก็ไหนๆก็ มีรถคันนี้ไว้รับส่งพนักเขาเรียกอะไรเจ้าหน้าที่ในส่วนของนักกีฬาเองในช่วงโอลิมปิกนะครับ มันเป็นรถของรถที่ไม่มีเขาเรียก ยานยนต์ไร้คนขับนะครับ ก็ จะไม่มีตำแหน่งคนขับเลยจะมีแต่คนนั่งนะเราไปดูข้างในกันว่าเรานั่งกันยังไง ขับเลยไหม
โอ้ย เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาเต็มไปหมดเลยครับ
Emergency stop
ใช่ครับก็จะมีทั้งโหมด auto แล้วก็โหมด manual นะครับ คือเราเหมือนตัวนี้มันเป็น concept car ที่เราแบบมี เขาเรียกอะไร auto ขับแบบ automatic ในตัว
Autopilot ทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือ automatic level 4ที่เขา
เอา
วางระบบกัน อันนี้คือใช้ใน concept car อยู่ ไปวิ่งในโตเกียวโอลิมปิกมาแล้ว
อืม
มีนักกีฬาขึ้นมานั่งบนนี้ได้ 12 คนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ตัว wheelchair สามารถใส่ได้สูงสุด 4 คัน ครับ
อืม
เวลาขับโหมด automatic เนี่ยตัวนี้ก็จะมีกล้องหน้าแล้วมีกล้องด้านซ้ายกล้องด้านขวานะครับ แล้วก็มีเรดาร์สามมิติอยู่รอบคันประมาณ 4 จุด
อันนี้ก็คือขนส่งระหว่างที่พักไปที่นักสนามกีฬาโอเค
ใช่ในหมู่บ้านนักกีฬายังได้ในพื้นที่ปิดอยู่
เพราะว่ามันยังมีโอกาสที่เขาเรียกความแฟกอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
ใช่ใช่ ก็จะแบบคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนก็เลยยังไม่ได้ออกมาวิ่งข้างนอก ความเร็วสูงสุดประมาณ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไปเรื่อยๆ
ใช่
เหมือนกับเป็นนักกีฬาโอลิมปิกคนหนึ่งนะนี่ถ้ามีโอกาสสัมผัสกับรถที่เป็นเขาเรียกอะไร automatic
Autonomous
Autonomous Autonomous โอเค ออกเสียงพอถูกแล้วนะ แล้วก็เราก็มาดื่มกาแฟกันต่อก็เป็นกาแฟของ
Toyota ด้วย ยี่ห้อทูเกต้า
Together แปลว่าอะไรครับ
Together
Together
เชิญ
โอเค ขออนุญาตนะครับ นั่งให้เป็นบุญตูดนิดนึง
เชิญโพสต์ได้
รู้สึกได้เลยว่าเป็นเหมือนนักกีฬาคนหนึ่งเลยเนี่ยเราไปแข่งโอลิมปิกกันแล้ว
ครับอันนี้โพสต์ได้ครับ
โอเค
ฝาก Together Coffee ไว้ใน อ้อมอกเลยนะคะ สามารถติดตามเราได้ทางโซเชียลมีเดียค่ะ ตอนนี้เราจะขายบนเป็น Coffee Truck ค่ะ จะออกไปตามอีเวนต์ต่างๆค่ะ ก็ยังไงติดตามทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ
Together ได้
เกต้า Coffee นะครับ
Together Together
ทูเกต้า
Together ค่ะ
โอ้ ครับสำหรับรถคันแรกเนี่ยที่เราจะพามาชมนะครับก็คือเจ้า Sora นะครับ Sora นี่ก็เป็นรถแบบ Fuel Cell นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญผู้ที่เชี่ยวชาญหรือผู้คนที่แนะนำเรื่องเกี่ยวกับตัวนี้มาเลยนะครับเชิญครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมในส่วนของตัว โซล่าเนี่ยครับ ปกติวัตถุประสงค์เนี่ยของเดิมเนี่ยเขาเอามาเพื่อใช้ทำอะไรครับหลัก
วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยก็คือเราผลิตรถที่ใช้พลังงาน Hydrogen เนี่ยเพื่อที่จะลดปัญหา carbon neutral ของทั้งโลกใบนี้นะครับซึ่ง
ๆครับ
รถคันนี้เนี่ยถูกผลิตและถูกใช้งานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับใช้งานจริงอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดอย่างที่เห็นอย่างที่ช่วงโอลิมปิกเนี่ยถ้าเกิดได้เห็นข่าวเนี่ยก็คืออาจจะมีการนำรถคันนี้เนี่ยไปโปรโมทอยู่ที่ในงานโอลิมปิกด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็นอกเหนือจากงานโอลิมปิกเนี่ยก็คือใช้งานจริงอยู่ในโซนของโตเกียวนะครับผมที่
อืม
ใช้เป็นรถรับส่งเป็น shuttle bus อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นรถโดยสารประจำทางก็มี
แล้วก็ในส่วนที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับบ้านเราเนี่ยคิดว่าตัวนี้มันมีส่วนที่จะเหมาะกับบ้านเราตรงส่วนไหนบ้างครับคิดว่า
จริงๆแล้วเนี่ย
ในเรื่องของเชื้อเพลิงแล้วเรื่องอื่นไหมครับ
ครับผมในเรื่องของเชื้อเพลิงเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าของประเทศไทยเนี่ยเรื่อง infrastructure ของตัว Fuel Cell เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจุดประสงค์ของงานนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะแนะนำให้กับทุกท่านนะครับว่าเราโอเคเรามีพลังงานทางเลือกอื่นๆอีกนอกจากตัวEV
ครับ
จากแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับผมก็ คิดว่าในต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถที่จะขยายไปได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเอาเข้ามาในประเทศไทยได้เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับซึ่งคิดว่าด้วยจากปัญหา environment ในประเทศไทยเนี่ยอย่างเช่นเรื่องควันพิษเรื่องฝุ่น PM 2.5 เนี่ย
ครับ
ครับตัวรถบัสตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์การใช้งาน ตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้ได้อย่างดีเหมือนกันครับ
อันนี้เข้ามานำเข้ามาทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
อันนี้นำเข้ามาโชว์ครับ
จากนั้น อ๋อโอเค
นำเข้ามาโชว์ครับผมยังไม่ได้ขายจริงครับ
นะครับ
แต่ทุกนะครับจะทำการซื้อได้ประมาณ 20 นาที
อืมถ้าสนใจไว้ข้างในเราไปดูข้างในกันไหมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว
ครับผมเชิญเลยครับ
ตอนนี้บุฟเฟ่ คิวที่ 3ท่านที่ดื่มรอ
เรามาดูข้างในต่อนะครับ ไม่ทราบว่าตรงนี้นี่คือเราได้ออกแบบมาเฉพาะที่มันเป็นลักษณะของการใช้งานแบบสำหรับในกรณีที่เป็นคนเขาใช้วีลแชร์ใช่ไหมครับ
ครับก็เราจะออกแบบมาเพื่อให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานของทุกคนนะครับไม่ว่าสถานการณ์ไหนนะครับก็คือว่า
อืม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุนะครับที่การก้าวการอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเนี่ยก็คือตัวชานบันไดที่จะขึ้นลงเนี่ยก็คือจะมีความมี step ที่ต่ำลงนะครับ
slope นิดนึง อ่า
ครับผม
คือรถที่ตัวเองตัวด้วยหรือเปล่าครับ
เอนตัวด้วยครับอันนี้เราก็เอนตัวไปด้วยเวลาจอดก็จะเอนตัวเพื่อที่จะส่งคน
อ๋อโอเค ครับผม อืม
ครับอีกทั้งตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นไปก็คือจะมีตัวสไลด์ตรงนี้นะครับที่จะเป็นรองรับให้วีลแชร์ขึ้นมาได้
อ่ามีความมี
ครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นวีลแชร์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมี
อืมครับผม
space ตรงนี้นะครับที่จะไว้ใช้ล็อกล้อให้เขา
อ่า มีจุดล็อกด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ ครับ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสำหรับเด็กและสตรี
ใช่ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น priority seat
อ่า อืมก็คือคนที่ไม่สะดวกที่ในการที่จะขึ้น
ครับ ที่จะขึ้นไปข้างบนนี้ก็นั่งตรงนี้ได้ครับแล้วก็
โอเค
space ตรงนี้เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อในบางทีเนี่ยเป็นผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาเดินทางมาเที่ยวเขาแบก
อื
suitcase มาอะไรเงี้ย
ม
ก็ถ้าเกิดขึ้นมากันเยอะๆเนี่ยก็จะมีพื้นที่ตรงนี้แหละ
ครับ
ที่จะสามารถ adjustable ได้ให้กับเขานะครับ
เราไปดูด้านหน้ากันไหมครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหมครับเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับเชิญเลยครับพอจะบอกไหมครับลึกไปไหม
ได้ครับ ครับผมไอ ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับก็คือเป็นมอนิเตอร์หลักนะครับที่เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของรถคันนี้ด้วยนะครับก็คือว่า
อืม
ต้องอธิบายก่อนว่าข้างนอกของเราเนี่ยคือจะมีกล้องติด
ครับผม
อยู่ 5 ตัวรอบคัน
อืม
ครับแล้วมันสามารถที่จะโชว์ขึ้นมาบนมอนิเตอร์นี้ได้ 3 จอพร้อมกันเลย
ครับ
แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถ้าเกิด คนขับเนี่ยเขาขับไปจอดที่ป้ายหรือเขาจะเปลี่ยนเลนหรือเขาจะอะไรเนี่ยเขาจะเห็นหมดเลยมุมมองทุกมุมมอง
ครับผม
ว่าเฮ้ยมีรถมาเบียดอยู่หรือเปล่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งแทรกหรือเปล่าจังหวะนี้ควรเปิดประตูให้ผู้โดยสารขึ้นหรือลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม ครับ อืม อืม
ครับผม
แล้วเชื้อเพลิงที่เขาใช้เนี่ย นานไหมครับกว่าจะหมด
อ๋อไม่นานครับก็คือเหมือนรถยนต์สันดาป engine ทั่วไปเลย
ระยะทำการอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับก็ เติม Hydrogen ครั้งหนึ่งเนี่ยคือจะใช้เวลาเติมประมาณ
อืม
15-20 นาที
อืม
แล้วถ้าเกิดเติมเต็มถังเนี่ยเราจะวิ่งได้ประมาณ200กิโล
ครับ
ครับผมก็เหมือนกับเราเติมน้ำมันรถปกติทั่วไป
อืมครับผม200 กิโลก็เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับรถบัสคันใหญ่ๆ
เอาเรื่องอยู่ก็คือ ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมนั่งมานี่รู้สึกว่ารถมันแรงมากเลยไม่ทราบว่ามันใช้มอเตอร์ขนาดไหนครับ
มันเรื่อง มอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์2ตัวนะครับ
ครับผม
ขนาดรวมเนี่ยก็คือ112กิโลวัตต์
เป็น100 กิโลวัตต์เลยร้อย
เป็น100 กิโลวัตต์ใช่ครับผมต่อให้คือรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีไซน์มาเพื่อให้มีความ
ใช่ครับ
smooth ในการเดินทางครับก็คือออกตัวได้แรงก็จริงแต่ว่าเราจะไม่รู้สึกว่ารถกระชาก
อืม ครับมันเป็นเกียร์เดียวใช่ไหมครับเกียร์เดียวหรือเปล่า
มันเป็นมอเตอร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้
อ่าไม่ได้มีชุดเฟืองชุด
มีเกียร์ใช่ อะไรขนาดนั้นครับมันก็
ส่งกำลังโดยตรงจากมอเตอร์เลย
จะขึ้นเป็น linear ตรงๆขึ้นไปครับมันไม่ได้เป็นขั้นบันได
เป็นกราฟขึ้นไปอื ม อืม
จ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างนอกได้
อ๋อแชร์
ใช่ก็คือว่าเรา
อืม
มี Hydrogen ใช่ไหมครับเราปั่นเป็นไฟใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้ไปวิ่งเอาไปจอดเฉยๆแล้วเราก็จ่ายไฟให้กับข้างนอกอย่างเช่นแบบไปงานจ๊อดแฟร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับผม
ครับก็คันนี้ไปแล้วก็ไปจ่ายไฟให้งานจ๊อดแฟร์อะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม อืม
ครับก็
ได้ประมาณกี่ชั่วโมงแล้วมัน ไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นไฟ DC
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใช้กับหม้อหุงข้าวหม้อต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแปลงมันต้องมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแปลงไฟแปลงเป็นไฟ AC ก่อน
อ่า อันนี้มันรู้สึกจะเป็น
ครับเพราะว่าเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติสูงนะครับสึนามิแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่ามีแผ่นดินไหวอืม
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเกิดมีภัยพิบัติเกิดขึ้นเอารถคันนี้วิ่งไปตั้งในยังจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดหนีภัยอะไรเงี้ยจุดหลบภัยอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมแล้วก็จ่ายไฟให้กับคนที่เขามาพักพิงอยู่ที่จุดตรงนั้นได้
อื ม
ครับผมก็เป็นฟีเจอร์ที่ ค่อนข้างตอบโจทย์กับการใช้งานในทุกๆรูปแบบจริงๆครับผม
ครับ